อยากมาเที่ยวเยี่ยมหาแฟนหาครอบครัวต้องใช้วีซ่าอะไรนะคะ วันนี้ Pa ya มีเรื่องวีซ่าท่องเที่ยวหรือว่าเยี่ยมนะคะ มาเล่าให้ฟังค่ะ หลายๆคนอาจจะยื่นเองหรือว่าบางคนก็จ้างเอเจนซี่นะคะ อันนี้แล้วแต่เลย อยู่ที่ความสะดวกของเราและกระเป๋าของคุณแฟนนะคะ ส่วนรายการนะคะ checklist Pa ya แปะไว้ให้แล้วนะ ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง มีบางคนนะคะมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแล้วคิดอยากจะทำงาน แล้วมันสามารถทำได้ไหม จะบอกอย่างนี้นะคะ บอกอยู่เรื่อยๆ บอกอยู่ทุกคลิป การที่คุณจะทำงานด้วยวีซ่าท่องเที่ยวทำไม่ได้นะคะ กรณีนี้เขาเรียกว่างานเงินดำเนาะ ไม่ได้จ่ายภาษี แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเขาจับได้นะคะ คุณจะโดนส่งตัวกลับประเทศไทยภายใน 72 ชั่วโมงนะคะ พร้อมโดนแบล็คลิสต์อีก 2 ปีค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับเราทำงานอะไรแล้วใครรู้จักวงกว้างมากน้อยแค่ไหน สมมุติว่าเราแค่ขายปอเปี๊ยะให้ญาติญาติหรือว่ารับทำความสะอาดให้พี่น้องอันนี้น่าจะโอเค หรือบางคนมาเที่ยวช่วงซัมเมอร์นะคะ มาตักผลไม้ขาย อันนี้ก็ยังได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าปลอดภัยนะคะ ก็ยังเสี่ยงอยู่ดี ฉะนั้นระวังไว้ก็ดีนะคะทุกคน Pa ya มีตัวอย่างมาเล่าให้ฟังค่ะ มีเขามาเยี่ยมครอบครัวนะคะ โดยที่ครอบครัวทำร้านอาหารค่ะ แต่ไปช่วยนะคะ ปรากฏว่าไม่รู้ตำรวจมาจากไหนค่ะ เขารู้ได้ยังไงนะคะ ตำรวจมาจัดการเลยค่ะ ส่งตัวกลับประเทศเลย จะโดนแบล็คลิสต์ทั้งเราและก็คนการันตีเลยนะคะ อันนี้ Pa ya คิดว่าน่าจะมีคนแจ้งค่ะ ไม่งั้นเขาคงไม่รู้นะคะ อีกกรณีหนึ่งค่ะ ดังมากเลยเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะคะ คนมาตักผลไม้ค่ะ โดยข้ามฝั่งมาจากสวีเดนนะคะ อันนี้ก็มีคนแจ้งนะคะ เข้ามาตักผลไม้ในฝั่งนอร์เวย์แล้วก็ตั้งแคมป์ตักเป็นกิจจลักษณะเลยค่ะทุกคน ประมาณ 6-7 คนได้ค่ะ สรุปก็โดนส่งกลับบ้านนะคะ กลับประเทศไทยแล้วก็โดนแบล็คลิสต์ด้วยค่ะ คนที่การันตีแนะนำมาก็โดนนะคะทุกคนระวังด้วยค่ะ รถบรรทุกของที่นอร์เวย์จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ต้องมีที่คุมด้วยนะคะ